สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ติดตามลาวสามัคคี สุคูสุคน เป็นจังไดเมื่อคืนนี่บ่เก่งกว่าไหนเนาะพี่น้องเนาะ ได้สองลาวเขาสองลาว กับสำรองตัวสำรองก็มาอยู่ดอกแต่ว่าหากเป็นตัวสำรองพี่น้องเนาะบ่ปานใด กะ มือคืนนี่บ่เก่งมือนี่แก้มือเด้อพี่น้องเด้อมือแรงแก้มือใหม่ ก่อนสิเบิ่งวันที่ยี่สิบสี่กะ เบิ่ง ทบทวนอันเก่าก่อนเป็นจังใดหลุดอยู่หม่องใดเข้าอยู่หม่องใดเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลากะยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องตาขุนพารวยเด้อพี่น้องเด้อ ลาวสามัคคีมื้อคืนนี้ ขึ้น วันที่ยี่สิบสามพฤศจิกายน จับคู่ของลาวสามัคคีสามสี่สามเก้า หกห้า สี่หนึ่งวิ่งสามสี่ กลมเด่นกะ กลมเด่นกะสามสี่ ล่องยับกล่องจะมากันพี่น้อง ติดหมองนั่นจังน้อยติดหมองนั่งหมองอยู่อาภัยอาภัย ล่องกะสามสี่ล่อง ล่องสี่หนึ่ง สามตัว สี่สามหนึ่งหนึ่งสาม สี่สามสี่หนึ่งสามสี่ ลาวอาเซียนจับคู่ศูนย์หนึ่ง ศูนย์แปด ศูนย์แปดห้าเก้าห้าแปดหนึ่ง วิ่งศูนย์หนึ่งกลมเด่นศูนย์หนึ่ง ล่องเก้าห้าสามตัว เก้าศูนย์หนึ่ง ห้าศูนย์หนึ่ง เขาวิ่งรูดหนึ่งพี่น้องแต่ว่าตัวจอเขา ตัวจอแปดแปดหนึ่งเป็นหนึ่งแปดนะพี่น้องเขารูดจอ เขารูดจอ แล้วบัดนี้ก็มาล่า วี ไอ พี ห้าหก สองสามหกสามห้าหนึ่ง วิ่งห้าหกกลมเด่นห้าหกร่องห้าหนึ่ง สามตัวก็ห้าห้าหกหนึ่งห้าหก เขาตัวสำรองพี่น้อง เขาตัวสำรอง เขาหนึ่งตัวสำรอง กันผู้ใดมาตัวสำรองได้ทั้ง บนทั้งล่างได้พี่น้องได้ทั้งสิบแปดได้ทั้งหนึ่งศูนย์ ลาวสามัคคี วี ไอ พี จับคู่สี่หกห้าห้าหกสี่ห้า หกแปดวิ่งสี่หกกลมเด่นสี่หก ล่องหกแปดสามตัวกะ แปดสี่หก เขารูดหกพี่น้อง ได้หกศูนย์ เขา รูดหก เขาหลุดหกเขาตัวสำรองกับเขาแปดได้เด้อพี่น้องเด้อตัวสำรองกับเขาหลุดแปด เขาสองตัวอยู่แต่ว่ามัน พี่น้องสิหลุดบ่หลุดก็บ่ฮู้จักกับตัวสำรองเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องสิจับตัวตัวเจาะก็บ่จักเป็นตัวเจาะก็บ่จักเนาะ ลาวสตา แปดสอง สี่ห้าหนึ่งแปด แปดเก้า วิ่งแปดสองกลมเล่นแปดสองล่องแปดเก้าสามตัวกับแปดแปดสองเก้าแปดสอง หลุดพี่น้องมาเบิ่งวันที่ยี่สิบสี่เด้อพี่น้องเด้อมือแรงเอาไหม ได้สอง ได้สองลาวอยู่ดอกมันก็เข้าตัวตัวตัวสำรองเนาะพี่น้องเนาะตัว เจาะตัวกลมก็ได้ ตัวเจาะตัวกลมก็ได้สองเข้าสอง ลาวสามัคคี จับคู่ หนึ่งเก้า เจ็ดแปด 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 เจ็ดสอง เจ็ดสอง เจ็ดสองแปดศูนย์ แปดศูนย์ วิ่ง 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 หนึ่งเก้าวิ่ง สามตัว ศูนย์หนึ่งเก้า ศูนย์หนึ่งเก้า แปดหนึ่งเก้า ศูนย์หนึ่งเก้าแปดหนึ่งเก้า สามตัวศูนย์หนึ่งเก้า แปดหนึ่งเก้า แปดหนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งเก้าวิ่งหนึ่งวิ่งเก้า กลมเด่นเน้นเจาะรูดหนึ่งเก้า ล่องเจาะรูด ศูนย์แปด ลาวอาเซียน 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 ลาวอาเซียนจับคู่ เก้าเจ็ด เก้าเจ็ด หกเจ็ด จะเป็นตัวใดล่ะ หกเจ็ด หกเจ็ด ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดห้าเก้า ห้าเก้าวิ่ง วิ่ง เก้าเจ็ด เก้าเจ็ด สามตัว เก้าเก้าเจ็ด เก้า เก้าเจ็ด เก้าเก้าเจ็ด เก้าเก้าเจ็ดแล้วก็ ห้าเก้าเจ็ด ห้า เก้าเจ็ด สามตัวห้าเก้าเจ็ด เก้าเก้าเจ็ด วิ่งเก้าเจ็ด กลมเด่นเน้นจอรูดเก้าเจ็ด ล่องห้าเก้าจอรูด ลาว วี ไอ พี ลาว วี ไอ พี ไอ พี ลาว วี ไอ พี จับคู่ หกเจ็ด หกเจ็ด เก้าสี่ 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 เก้าเจ็ด เก้าเจ็ด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง วิ่ง วิ่ง ศูนย์เอ็มแมนโอ้ย วิ่ง หกเจ็ด สิตามน้ำไหม <laughs> สามตัว หนึ่งหกเจ็ด หนึ่งหก เจ็ด หนึ่งหกเจ็ดศูนย์หกเจ็ด หนึ่งหกเจ็ดศูนย์หกเจ็ด ศูนย์หกเจ็ดสามตัว หนึ่งหกเจ็ดสามตัววิ่งหกวิ่งเจ็ด กลมเด่นเน้นจอรูดหกเจ็ด ร่องจอรูด ศูนย์หนึ่ง ลาวสามัคคี ลาว สามัคคี มัคคี พี วี ไอ พี พี วี ไอ พี จับคู่ สามเก้า สามเก้า เก้าหนึ่ง มีเสียงกวดลั่นวัดในจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เสียงหลวงพี่กวดใบไม้ เก้าหนึ่ง ควบควบคนที่ว่า เอฟซีว่ามันเสียงหยังนอกคนที่ว่าเสียงกวดลั่นวัดพี่น้องเด้อ สามศูนย์ เก้าศูนย์ วิ่ง วิ่ง สามเก้า สามตัว สามสามเก้า สามสามเก้าเอาขึ้นมานี่ คู่หนึ่ง ศูนย์สามเก้าตัวหน่อยๆก็ได้เนาะพี่น้องเนาะมันแคบแล้ว สามเก้าเห็นกันเนาะพี่น้องจำได้อยู่เนาะ ขยายตัวพี่ครับปวดกว้างเกินไป ศูนย์สามเก้าสามตัวสามสามเก้าวิ่ง สามวิ่งเก้าลูด ลูด สามลูดเก้าเก้าสามเก้าจอลูด ร่องสามศูนย์จอรูด เป็นหยังดอกแมวเต้นกลับไปกลับมาอยู่นี่ สีนอนกับว่านอน เขาก็กินอิ่มแล้วว่าแม่นบ่นอแมวนี่ ลาวสตาร์ เวลาก็สิยาวๆนะจักหน่อยเด้อพี่น้องมันหลายมันหลายอย่าง ลาวสตาร์อดสาเอาพี่น้องมัน หารายการผลลงทีเดียวสตาร์ ด้วยหารายการหกรายการนี่จังได้พี่น้องแป๊บเดียวสตาร์ เขาหมดเขาหมดจังสิพี่น้องกะ เอาเนาะพี่น้องเนาะ เอาอย่างเดียว จับคู่หนึ่งสอง หนึ่งสอง สามสี่ สามสี่ สี่แปด สี่แปด หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดวิ่ง วิ่ง หนึ่งสอง วิ่งสิบสองสามตัว เจ็ดหนึ่งสอง หนึ่งสอง สี่หนึ่งสอง สามตัวสี่หนึ่งสอง เจ็ดหนึ่งสองวิ่ง หนึ่งสองกลมเด่น เน้นจอรูดหนึ่งสอง ล่องหนึ่งเจ็ดจอรูด พี่น้องเทียบหน้าจอเด้อ ไปเข้ามาแล้วก็ได้ ปูขุน ปูขุน ขุนวงเล็บอีกปูหนึ่งก็คือสมปูสมหวัง หลายซื้อ เอ็ดมินเอาไปออกแต่รายการแต่ก่อน สมหวัง เดี๋ยวนี้ปูบ่ได้ให้สัมภาษณ์ เอ็ดมินเลยบ่มาพี่น้อง เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อบัดนี้เด้อไผเข้ามาแล้วก็ได้ มือขึ้นนี่บ่เก่งปานใดเอามือมือแรงมือแรง ลาวสามัคคีจับคู่สิบเก้า วันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนเด้อพี่น้องเด้อสองพันห้าร้อยหกสิบหก จับคู่หนึ่งเก้าเจ็ดแปดเจ็ดสองแปดศูนย์ วิ่งหนึ่งเก้ากลมเด่นหนึ่งเก้าล่อง แปดศูนย์สามตัว ศูนย์หนึ่งเก้าแปดหนึ่งเก้า ลาวอาเซียน เจ็ดเก้าหกเจ็ดห้าเจ็ดห้าเก้า เก้าเจ็ด วิ่ง เจ็ดเก้าวิ่งเก้าเจ็ดกลมเด่นเก้าเจ็ดล่องห้าเจ็ดล่องห้าเก้า เก้าสามตัวเก้าเก้าเจ็ดห้าเก้าเจ็ด ลาว วี ไอ พี หกเจ็ดเก้าสี่เก้าเจ็ดศูนย์หนึ่งวิ่งหกเจ็ดกลมเด่นหกเจ็ด ล่องศูนย์หนึ่งสามตัวหนึ่งหกเจ็ดศูนย์หกเจ็ด ลาวสามัคคี วี ไอ พี สามเก้าเก้าหนึ่ง สามศูนย์เก้าศูนย์วิ่งสามเก้ากลมเด่นสามเก้าล่องสามศูนย์ สามตัวสามสามเก้าศูนย์สามเก้า ลาวสตาร์ หนึ่งสอง ลาวสตาร์ วี ไอ พี แหละพี่น้องบ่ลืมแต่ วี ไอ พี สามสี่ สี่แปด หนึ่งเจ็ดวิ่ง หนึ่งสองกลมเด่นหนึ่งสอง ล่องหนึ่งเจ็ดสามตัวเจ็ดหนึ่งสองสี่หนึ่งสอง เอาพี่น้องเอาไปพิจารณาเบื้องมักกะจัดขัดกระพาน ให้พี่น้องผู้ติดตามทุกผู้ทุกคน เงินน่องท่องไหลเด้อร่ำรวยร่ำรวยกันทุกผู้ทุกคนรวยกันทั่วถึงทุกผู้ทุกคนผู้ติดตาม ให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองหมดทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องพอกันไหม รอบต่อไปสวัสดี